เดินอ้อมเดินอ้อม
นี่ตอนเวลา เกือบเจ็ดโมง จังหวะนี้เดินมาเพื่อสอดส่องดู
อ่าเดินมา เดินมาเอาของวาง อ่าเข้าห้องผู้หญิงละ เข้าห้องตรงประตูผู้หญิง เห็นเห็นเงาอยู่นะ เดินมาที่ตู้นี้ละ
อ๋อเดี๋ยวอยู่นี่นะอ่ะชี้เลยชี้ไปเลยชี้ไปเลยอ่า
มาส่องในตู้นี้ก่อน
นี่คือตู้ตู้ไม้ตู้บริจาคไม้อ่าแล้วเงาตะคุ่มตะคุ่มก็เดิน
อ่าตู้ไม้ที่ที่อ่าตู้บริจาคไม้อ่าเนี่ยเลย
ก้มๆอยู่ตรงนี้อ่า
เนี่ยก้มๆอยู่ข้างตู้นี่แหละ
ข้างตู้
ไม่ใช่วิญญาณนะ
อ่าอ่า
เดี๋ยวจะมีไฟฉายมาช่วงนึง
อ๋อมีไฟฉายด้วย
อ่าเตรียมอุปกรณ์มาพร้อม
อันแน่
เดินไปนี้ละ
โอเคเผื่อให้ทีมงานวงกลมแดงๆไว้
อ่าเนี่ยมาสำรวจอีกตู้หนึ่งตู้ขาวตู้บริจาค
ปึ๊บ ปึ๊บอ่า
ตู้มีสามตู้ด้วยกันนะ มาเล็งตู้นี้อีกแล้ว เดินมานี่ละ
โอเคอยู่ตรงเมาส์นะต้องดูที่เมาส์นะอ่า
เนี่ย เดินมาตรงนี้รู้สึกว่าจะเอาของมาวางหรือเอาโทรศัพท์มาชาร์จนี่แหละ
เดินมา อืม ถึงกับชาร์จมือถือเลยเหรอน่าจะของวางว่ะ
อืม ของวางชาร์จมือมันบอกมันชาร์จมือถือไว้
อ๋อเพราะ
มันมีที่ชาร์จตรงนี้อันหนึ่งไอ้ไอ้ปลั๊ก
อ่า มันอยู่ตรงนั้นนะ
อืม มานี่แหละ อ่ามาส่องมาส่องตู้เหล็ก
เดินมาดูสองตู้ตู้เหล็กอ่า
อ่า ส่องบริจาคตู้เหล็กอีกตู้หนึ่ง อ่า ผมไปดูว่ามีใครอยู่หรือเปล่า
ตรงนั้นเป็นห้อง
ที่ที่ออกประตูที่จะไปอาบน้ำละหมาด
อ่าแบบนั้นละหมาด ข้างหน้าเป็นห้องละหมาดของผู้หญิง
ประตูทางเข้าผู้หญิงอ่าประตูทางเข้าของผู้หญิง
เออเดินมานี่แล้ว
ออกไปข้างนอก โอเคต่อไป มาตอนเริ่มเลยมั้ง มันสองรอบนะอันนี้รอบแรกก่อน ก้มมาที่ตู้นะ สำรวจนะสำรวจตู้ส่องดูก่อน
คือพฤติกรรมมันชัดน่ะ
อืม
ไม่ใช่ว่ามาอ้างว่าหยอดเงินผิดเนี่ย
เนี่ยแล้วไปไปดูตู้ขาวอีกข้างหนึ่ง
เออ เนี่ยชัดๆเลยเนี่ยพฤติกรรมมันไม่ใช่ต่อให้มาอ้าง
อืม
ว่าไม่ได้งัดไม่ได้งัด
เนี่ยไปก้มดูข้างหลังว่าไอ้ที่ที่บานพับที่เปิดไอ้ของตู้เนี้ยมันอยู่ข้างหลัง
อืม
อ่าไปก้มดู ว่ามันเปิดจะเปิดได้ยังไง คือไม่แน่ใจว่าจะเอาตู้ไหนดี
อืม
อ่ะดูอีกทีนึงไม่แน่ใจ อืม ขออีกตู้แล้วกัน <laughs> โอ้
ลังเลเยอะเหมือนเกินเว้ยเฮ้ย
ลังเลลังเล จะเอาตู้ไหนดีก่อน จะเอาของมาวางตัวนี้ด้วยมั้ย หาที่แงะ <laughs> อืม เอาขอตู้เหล็กอีกตู้ไหมขอดูตู้เหล็กหน่อย อ่ามีตู้เหล็กอีกตู้หนึ่งตู้รับบริจาค อืมท่าทางจะยากตู้เหล็กมีกุญแจสามดอก
สามดอกเลยเหรอ เป็นสายยูใช่ไหม
สายยูสองอันอ่าแล้วกุญแจหมุน
อ๋อสายยูสองแล้วก็กุญแจประตู
อ่ามาตู้ไม้ดีกว่าถ้างั้น
หนึ่ง
อ่าตู้ไม้มีกุญแจเหมือนกุญแจแบบกุญแจลิ้นชักอ่ะ
ตู้ไม้นี่เป็นยังไง อ่าอ่าอ่า
กุญแจอย่างเงี้ยมีดอกเดียว
อ๋อ
น่าจะง่ายกว่า เอาละวะตู้ไม้ก็ตู้ไม้แล้ววะ
จริงๆถ้างัดก็สามารถงัดออกได้เพราะว่าเอาไอ้แหลมแหลมเข้าไปสะกิดไอ้ตัวไส้ในอ่ะนะ
งัดออกได้ อ่าใช่ เอาตู้ไม้เนี่ยแหละ
อยู่ตรงนี้ปฏิบัติการอยู่ราวๆสิบนาทีประมาณเจ็ดห้าเก้าเท่าที่เห็นคลิปก่อนหน้านั้นนะ
อ่า
เจ็ดจุดห้าเก้า ดูลาดเราไม่มีใคร
อ่ามาดูลาดเลาปลอดคนละ ไม่มีใครเลย
ใส่กางเกงใช่ไหมหรือสโลงอ่ะนะ
ใส่กางเกงใส่กางเกงกางเกงเหมือนพวกกางเกงปากีอ่ะ
อืม อืม
อันนี้น่าจะมาอาบน้ำละหมาด นี่เดินมานี่แหละเดินมากล้องสิบ ไปเข้าห้องน้ำอีกที
อ่านี่คือนาที
เริ่มเข้าประตู นาทีที่ที่เข้าประตูมาที่เริ่มแล้ว อันนี้ตั้งใจแล้วล่ะ เอาตู้นี้แน่นอน ไม่รู้อะไรออกมาจากเสื้อนะ ที่เหน็บเอาไว้ โอเคนั่งเลยจะได้เมื่อย
ช่วงระยะเวลาที่ทำนี่กี่นาทีได้
ประมาณสองนาที
อืม เพราะบังเอิญมีคนออกมาก่อน
อ่าไล
เสร็จแล้วจังจังหวะที่นั้นเวลาเดินเข้าไป
ไลลาละหมาดอ่าเขาเข้าห้องน้ำอยู่
อ๋อ
สวนกันสวนกันไม่เห็น
แหมจังหวะมันฉมังจริงๆนะ
อืม งัดไม่ออกสักทีมั้ยทำไงดี
ทำไประแวงไปนะ
อ่า
ไม่เห็นมีนาทีไหนที่เอาเงินหย่อนใส่
อืมไม่มีเลย
ตู้เลย
เนี่ยไลลาเดินออกมาแล้ว
รับนะเสียงประตูพอดีอ๋อ
อ่า
รีบ รีบบอกเขาเลยนะ เห็นไหม
อ่ารีบบอกว่าผมหยอดตังค์ไปสองร้อยนะอะไรอย่างเงี้ย
อืม อันนี้สิ่ง สิ่งที่ผู้หญิงคนนี้เดิน
อ่า
มาบอกให้พวกเราฟังใช่ไหม
อ่า
อะไรรามเล่าให้ฟังว่าเนี่ย เขา เขาถาม
อ่าไลลาก็เดินไปบอกไอ้ น้องสาวเขา
อ๋อ
มีนามีนาอยู่อยู่ตรงนู้นเขาเปิดประตูค้างไว้เลยเพราะผิดสังเกต
อ่า อ๋อ อืม ในห้องผู้ชายมี มีใครอยู่ไหมอ๋อ
มีอาลีซีนอนอยู่ข้างที่ซอฟหน้าเลยไง เนี่ยไลลาก็เลยไปตามมีนามาแล้วมีนาก็ไปตาม พี่สำเริงที่ดูแลมัสยิดในช่วง
อืม
ที่ดูแลรถอ่ะ
แล้วตอนนี้ไอ้คน คนร้ายก็ออกไปทางนี้
ยังยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่มาเก็บของอ่า
อ๋อยังอยู่ตรงนี้ อืม
เนี่ย เดินมาหยิบเอกสารตอนนี้รู้ตัวละ รู้ตัวว่ามีคนเห็นล้มเลิกปฏิบัติการ
อืม ไม่ใช่เงื้อดูอีกนะ
จะเงยดูไปจะเงยดูว่า มีอะไรผิดสังเกตหรือเปล่า
นี่นะที่ไฮไลท์อยู่ในช่วงนี้แหละ
กล้องมามุมล่างซ้าย นั่นแหละเดินประตูเข้ามา
มาที่ชาร์จมือถืออะไรตรงนี้เหรอ
อ่า
เอาของที่ตัวเองตั้งไว้
ใช่ในสำเริงมาแล้วพี่สำเริงเดินมามาดูแล้ว
อืม ปิดประตูอีก
อ่ายังยังพี่สำเริงยังไม่รู้ว่าว่ามีเหตุ
อ๋อ
รู้สึกว่ามีนาหรือไลลาจะมาบอกนี่แหละพี่สำเริงเลยเดินเข้าไปเช็ง
จับที่เรื่องอยู่นะ
อ่ามีนามาบอกแล้ว เอาละเอาละมาละ เอามาละ อยู่ซ้ายมือนั่งอยู่ซ้ายมืออ่า บอกมานั่งอ่านกุรอาน
อ่า
มาฟอร์มมาฟอร์ม
นี่คือเขาให้ข้อมูลกับนะเริงว่าอย่างนี้
อ่าว่าเขามานั่งอ่านกันกุรอาน เห็นไหมบอกจะปิดสุเหร่าแล้วออกไป
สำเนียงพูดไทยชัดใช่ไหม
พูดไทยชัดเลย
ไม่มีแต่งทองแดงเป็นเป็นภาษา
ไม่มีไม่มี อืม
อื่นแสดงคน มันก็บอกไม่ได้อีกนะว่าคน
เอาของไปวางถ้วยนะ
ที่ไหน
ของไปวางตรงนี้อีก
ยอมออกใช่ไหม
อ่าออก โอเค แล้วก็เป็นภาพ